ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สบายดี
สบาย
มื้อนี้มาค่ำๆครับมาเยี่ยมน้องเกดเอาหมูกระทะมาสู่น้องเกดกินครับมื้อนี้ พาเฮาไปจัดหมูกระทะซะก่อนจะคุยกันเนาะ น้องโดนัทสบายดีน้องโดนัท
สบายดี
พี่ครับน้องโดนัทจัดขนม มา PFC นั่งไหนครับ นั่งข้างในนั่งนอกก็ได้ให้อีกชุดหนึ่งนั่งข้างใน นั่งข้างนอกมันถึงได้เหยียดขา
เนี่ยตอนนี้สบายเลย
เหรอ นี่ครับ สวัสดีครับผม
จะเอาไปเป็นดาราหนัง
สวัสดีครับพี่นี่ครับป้า PFC เพิ่นมาจากโคราชครับเมื่อนี้ มากินหมูกระทะครับน้องเกดน้องโดนัทมาเยี่ยมครับ เพิ่นก็มีของฝากของต้อนพุ่นน่ะ มีข้าวมี มาม่าปลากระป๋องโคบเบิดได้นี่เพิ่นจัดมาเนี่ย เพิ่นอยากเอามาแจก
เออเอาไปเลยนั่งกินด้วยกันไป
เอายกมาหน่อย นี่ครับเพิ่นอยากถ่ายรูปคู่น้องเกดครับเพิ่นว่าน้องเกดงาม เห็นแต่อยู่ใน YouTube มาเห็นตัวจริงสวยไหมครับ
สวยสวยสวย
โอ้น่ารักมากครับน้องเกดบัดน้องเดินเนี่ยนะครับ ผมมีแต่ผู้สาวงามๆบัดน้องเดิน น้องเมื่อนี่น้องโดนัทกับมาครับสบายดีน้องโดนัท
สบายดี
มากินหมูกระทะน้ำกันเด้อเมื่อนี่ กินข้าวแรงหรือเปล่าเจ้า
ยัง
อ๋อครับน้องโดนัทเด้อครับไปได้เรียนหนังสือ ยากบ่
บ่ยากปานใด
บ่น้องโดนัทผู้สาวมหาเด้อครับนี่มื้อนี้มากินหมูกระทะน้ำน้องเกดเอาเฮาไปจัดหมูกระทะซะก่อนน้องโดนัทครับผม นี่พี่ FC ผู้ใหญ่ใจดีครับ เดินทางมาจากโคราชครับผมมาแจกข้าว มีข้าวน้ำมีอหย่างครับนี่มีอะไรด้วยพี่
มีนมวัวแดง มีมา
มาม่า มีน้ำตาน้ำปูน้ำปลา
มันมีอีกถุงนึงมีเกลือด้วยเดี๋ยวมีน้ำปลามี
โอ้ มอบให้น้องโดนัทครับผม
ลุงแจกบ้าง
เอารับพ่อละ เอาน้องเกด
มามาน้องเกดมา
น้องเกดเอาไปว่างไว้รถโดนัทเลยครับผมโอ้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผม มอบให้น้องเกดได้ทั้งข้าวได้ทั้งเกลือพริกเกลืออ้าวครับผม แป้งนัวแป้งหยังกันมี
เดี๋ยวน้องกับวนไปอีกรอบไปก็ได้เอาน้องโดนัทกันด้วย
เอา
ให้รับแทนน้องเขาได้ก็ได้
สาวทอกตอนนี้สาวทอกบูกันครับไอ้ น้องโดนัท
นี่
สาวทอกครับมหาครับ มีแป้งมีหยังแน่ละดิ
ดีลูกดี
มาม่าปลากระป๋อง
มีความสุขความเจริญนะลูกเด้อ
ครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญครับผม น้องหมิวครับ
เออ
น้องหมิว อ้าว ได้กิน ได้กินนำกัน แจกตังค์อีก โอ้
แจกตังค์
อ้าว แจกตังค์อีกครับ
แจกตังค์นี่แหละ
อ้าว โอ้โห ใจดีมากครับผม คนละแสน เอามา เอามา เอา
เอามา
ใส่ละน้องๆ เนี่ย เอามาในน้องทั้งหลายเนี่ย
แจกตังค์
แจกตังค์คนละแสนครับ ป๊าด ใจดีครับ สองตัวเล็กไหมแม่
นี่ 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 สองตัวเล็กนี่ด้วย
โอ้ ครับผม อ่ะ
ตัวเล็กมากิน
ตัวเล็ก
นี่คนที่ได้ยังเนี่ย ยัง
เอา เอา โอ้
ตัวเล็กได้ยัง
คนละแสนครับผม เอามา เอาแม่ตัวเล็ก
เอามา มา ตัวเล็กมา
เอาตัวเล็กมา
เอาตัวเล็ก
คนละแสน
โอ้ คนละแสนครับผม
อันนั้นด้วย เออ
ได้ทุกคนครับผม ได้ทั่วถึง
ยาย ยาย
ยายแก่ๆ ค่ายาหน่อยครับ
ยาย ยาย
ยายค่ายาหน่อย
ค่ายาย ยาย
อ๋อ
เออ
โอ้
เออ
โอ้ ได้ทุกคน เอาแม่น้องเกดอีก
แม่น้องเกด
ไว้ก็ใจดีแต่เมื่อดีนะ
เออ
โอ้โห ครับผม
ดีแล้ว ดีแล้ว
นี่แหละครับ ทานบารมีครับผม ทานโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนครับผม ให้เขามีความสุข
ให้เขามีความสุข
ครับผม
เราก็มีความ
เออ เอาเลย
โอ้ มื้อนี้น้องเกดครับ สาวผู้ไทบ้านหนองเดิ่น ย่างหมูกระทะให้กินครับ แซ่บบ่น้องเกด
แซ่บ มากินนำกันเด้อ
นี่ครับ น้องเกดก็มา น้องโดนัทก็มา เป็นจังไดโดนัทแซ่บบ่หมูกระทะ ครับ ตอนแรกว่าจะมากินพรุ่งนี้ครับ แต่ว่าน้องโดนัทเพิ่นไปโรงเรียน ก็เลยได้ตัดสินใจมาฮอดตอนไหนก็กินตอนนั้น ก็เลยได้กินค่ำจักหน่อยครับ กินแล้วก็จะกลับไปนอนเฮือนพักอยู่ในตัวเมืองพุ้นล่ะครับผม มื้อนี้กินรอบดึกจักหน่อยครับ มีทั้งหมู มีทั้งกุ้ง ทั้งหมึกครับ มาฝากน้องๆ สาวผู้ไทบ้านหนองเดิ่น มีแต่ผู้งามๆ จบๆ ครับ ปกติเพิ่นว่าบ่กินข้าวแลงเด้ดิ มีเมนูหมูกระทะซื่อๆ เด้ดิเนาะ น้องเกดเนาะ ครับ บ่ ห้วย คือโชคดีแต่คันซั่นน่ะ แม่เฒ่าเพิ่นว่ากำลังอยากกินหมูกระทะเพิ่นว่า ขนาดมากินโดยบ่ได้นัดหมายเด้นี่ โอ้ แสดงว่าได้บุญมากนะครับนี่ เห็นไหม
สองเตาเด้อ มาตรงนี้มาทำเลย
โอเค ครับผม
มีตั้งสองเตา
พี่ สองเตาครับผมพี่
เตาเดียวเตาใหญ่นะ
เตา พี่เพิ่นมาจากโคราช นครราชสีมาครับผม ผู้ใหญ่ใจดีมาเยี่ยมครับผม มาเยี่ยมมาทำความรู้จักสาวผู้ไทบ้านหนองเดิ่น มื้ออื่นจะพาเพิ่นไปทำบุญแจกของครับ อยู่บ้านนาทม มื้อนี้ก็เลยมากินหมูกระทะแซ่บๆ ซะก่อน อ่ะ ยิ้มแน่ ยิ้มแน่น้องเกด น้องโดนัท ครับ โอ้ย มีแต่ผู้งามๆ ครับผม
ใช่ ใช่ ต้นปลาจะเอาตัวนี้
พี่ครับ หลังจากกินแล้วก็เริ่มอืดแล้วครับ <laughs> บ้านอิ่มคักแล้วแบบ บุญแข่งเรือเมืองอัสสะพรเมื่อใดกับน้องโดนัท
30 31 ที่ 1
30 31 1บ่ โดนัทเฮ็ดกิจกรรมอีหยังอยู่บ่
มีแต่ฟ้อน
ฟ้อนบ่ โอ้ เป็นผู้สาวฟ้อนนำเด้นี่ครับ ผู้ใดอยากมาเบิ่งน้องโดนัทฟ้อน ใส่ผ้าซิ่นงามๆ มาเบิ่งเด้อครับ วันที่ 30 ครับ เป็นงานประจำปี เป็นงานประจำปีของไอ้เมืองอัสสะพรเลยครับ แข่งเรือ แบบคือจั่งยโสธรนี่เพิ่นก็มีงานในบุญบั้งไฟ แต่ว่าอัสสะพรนี่เพิ่นจะมีงานแข่งเรือครับ เขาเอิ้นบุญช่วงเรือ ครับผม เป็นตาเบิ่งบ่โดนัท คนหลายบ่
หลาย
ไผอยากเบิ่งผู้สาวมาเบิ่งงานน่ะเนาะ 3 มื้อ 3 คืน กลางคืนก็มีแดนซ์มีเพลงนำเด้ ปีกายนี่เฮาไปเบิ่ง
นี่ตอนขับรถมานี่เจอเรือสองลำเขาลากมา
แต่อยู่ลาวจะดีอย่างหนึ่งคือ ถึงแม้จะมีการเต้นการร้อง เต้นดนตรีกัน กินเหล้าเมายาเมา กินเหล้าเมาก็ไม่ทะเลาะกันนะ
ไม่ทะเลาะ
เออ ไม่
ก็พี่ไปเที่ยวเวียงจันทน์มา พี่ไปเที่ยวเวียงจันทน์น่ะ
แต่อยู่ไทยนี่ไม่ได้เลย อยู่ไทย
กินอะไรอ่ะ เอ๊ะ
อยู่ไทยนี่ถ้าเมา
เขาไม่ตีกันเลยเนี่ย
แค่เหยียบรองเท้าก็ตีกันแล้วอยู่ไทย
ไทยตีกันเลยเนี่ย ถ้านู่นไม่มี แค่นี้ไม่มี
อยู่ลาวไม่มีครับ
โอ้ ดีที่ไหนเนี่ย
ผมมาคนเดียว 3 ปีแล้ว ไม่เคยเลย คนลาวนิสัยดีครับ ผู้ใดงามนำ กินอิ่มแล้วบ่น้องโดนัท
อิ่มแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บ
ครับผม น้องโดนัทก็กินอิ่มแล้ว แซ่บนำ เดี๋ยวก็จะได้กลับลำลาแล้วเนาะ โดนัทเนาะ บ๊ายบาย เป็นจังได๋น้องเกด แซ่บบ่
แซ่บแฮงแบบยิ้มเปยๆ เลยวันนี้ มีความสุขมากหลาย
บ่ อ๋อ
เดี๋ยวน้องเกด เที่ยวต่อไปนี่เอาหมูน้อยๆ กุ้งหลายๆ หรือจะเอากุ้งน้อยๆ กับหมูหลายๆ หรือจะเอา
ดับเบิลกุ้งเลย
ดับเบิลกุ้ง โอเค โอเค
น้องโดนัทก็แซ่บเนาะ น้องโดนัทเนาะ
น้ำจิ้มต้องขวดเล็กเด้อ ขวดน้อยก็แซ่บกว่า
ใส่มากุ้งนะ บ่ เพิ่นละว่าเบิ้ลกุ้งแหละ
น้องมิวก็แซ่บบ่น้องมิว
แซ่บ
เป็นจังได๋แม่น้องเกดแซ่บใช่บ่
แซ่บ
ครับผม ก็ขอบคุณเลย
โอ้ ดีใจหลาย
พี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายๆ ครับผม มาเยี่ยมจากโคราชแล้วยังมีของแซ่บของฝากมาให้กินแซ่บๆ เบิดเฮือนเลยครับ
นมแซ่บว่านมมัน นมกล่องแซ่บ
มีของมาแจก
เออ กินหลายๆ เด้อ จะได้โตไวๆ
มาแจก
ได้ตังค์ยังน่ะ ได้ตังค์ยังน่ะ
ได้แล้ว ได้ทุกคนแล้ว
เนี่ย
เออ คนละแสน อ่ะ บ๊ายบายเด้อน้องเกด
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม